รีวิวสินค้า Haiwell A แปด IoT PLC A แปด เป็น Multi in 1 Functional คือในตัว PLC A แปด จะมีทั้ง PLC HMI Modbus RTU และ IoT Gateway A แปด มาพร้อมกับ แปด Digital Input และยังต่อขยายเพิ่มได้สูงสุด สิบห้า โมดูล รวม I O ทั้งหมดที่จะใช้งานได้คือ สองร้อยสี่สิบแปด จุดค่ะ A แปด ใช้งานได้ทั้ง Haiwell Happy PLC และ Haiwell Cloud SCADA ข้อเสียของ A แปด คือยังไม่รองรับ Modbus ที ซี พี ไอ พี ค่ะ และมีเพียง หนึ่ง พอร์ต RS สี่แปดห้า ที่ไม่สามารถต่อเพิ่มได้ แต่จุดนี้สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ สามารถใช้ A แปด ร่วมกับ Protocol Converter ของ LEOS ค่ะ รุ่น เอ็ม พี แอล เจ ศูนย์สี่ จะทำให้ A แปด ต่อกับ Slave Device ที่เป็น Modbus ที ซี พี ไอ พี ได้ถึง สามสิบสอง ไอ พี ค่ะ ถ้าสนใจ A แปด ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ Official at leos meter ค่ะ
เฮ้ยกูพูดอยู่มันก็เรียกกูจ่ายเงินได้ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวฉันบันทึกเป็นแต่เสียงตรงนี้แล้วก็ไปซ้อนคลิปแล้วเบลก็ถ่ายแต่คลิปอันนั้นแหละ